สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นุกเอาแชมพูสูตรสำหรับแก้ผมร่วงผมบางมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็ประยุกต์มาจากสูตรที่แล้วที่ใช้เบกกิ้งโซดานะคะ แต่สูตรนี้นะคะนุกจะมีฟอง เพราะหลายๆคนบอกว่าสูตรอยากได้สูตรที่มีฟองนะคะสระให้เหมือนประมาณว่าเป็นแชมพูนะคะ ทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาด ซึ่งสูตรนี้สามารถทำขายได้นะคะ แต่ในสูตรเนี่ยนุกจะไม่ใส่พวกสารกันบูดเลย แต่ว่านุกจะใส่ผงข้น ผงข้นในที่นี้ก็คือเป็นเกลือนะคะ เกลือก็ช่วยถนอมเขาเหมือนกับถนอมอาหาร เหมือนเราใส่พริกแกงในเกลือต่างๆนะคะ ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสูตรนี้มีมีเพื่อนเพื่อนในช่องบางคนที่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาทำนุกก็จะทำส่งให้นะคะ แต่ยังไม่ได้ออกไปส่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ จากหนองค้างภูนะคะ กรุงเทพเดี๋ยวจะไปส่งให้ค่ะกำลังคิดจะหาขวดแล้วก็แพ็คให้ดีนะคะ กลัวว่าไปถึงที่เพื่อนๆแล้วมันจะแตกนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไม่ยากเลย ขิงนะคะ และ ดอกอัญชัน ซึ่งอันนี้ดอกอัญชันถ้าเกิดบ้านใครปลูกนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้นุ้งไม่มี นุ้งก็เลยไปซื้อที่แมคโครมานะคะ เป็นดอกอัญชันแห้งนะคะ ซึ่งวิธีทำไม่ยากค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะต้องหั่นทุกอย่างก่อนนะคะ ให้ใส่หม้อ หั่นทุกอย่างนะคะ ใส่อย่างนี้นะคะ ด้วยหั่นบางๆอย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วทีนี้ใส่ ดอกอัญชันนะคะ เพราะดอกอัญชันเนี่ยทำให้ผมดำนะคะ ไม่เป็นหงอกนะคะ ใส่ไปประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนุ้จะมีสัดส่วนให้นะคะ อันนี้ก็คือมะกรูดนะคะ มะกรูดนี้ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวนุ้จะมีสัดส่วนให้นะแล้วทีนี้เราก็จะใส่อย่างนี้นะคะ โดยที่สรรพคุณแต่ละอย่างนะคะมะกรูดนะคะ ช่วยลดผมร่วง แก้รังแคนะคะ ขิง น้ำมันขิงเนี่ย เราก็รู้ว่าเป็นสุดยอดของอ่าการแก้รังแคอยู่แล้วนะคะ และลดการหลุดร่วง ส่วนอดอกอัญชันนะคะ ช่วยให้ผมดกดำนะคะสำหรับคนเป็นหงอกนะคะ ที่เราจะต้องใช้ไฟต่ำนะคะ ต่ำที่สุดนะคะ รอจนกว่าน้ำมันจะคายออกมานะ น้ำสมุนไพรจะคายออกมานะคะ กันนะคะ โดยที่เราจะต้องใช้นะคะ น้ำสมุนไพร โดยที่เราต้องใช้ไฟประมาณไฟต่ำๆอย่างนี้นะคะ ให้มันให้มันค่อยๆคายออกมานะคะ ตั้งไปเรื่อยๆมันจะนานหน่อยนะตรงนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มน้ำเรียบร้อย ใช้แรงบิดหน่อยนะตรงนี้ นะคะ เหมือนคั้นมะพร้าวอะ จะนานหน่อยนะ นะคะ มันจะดีต่อรากผมมากนะคะ เพราะว่ามีส่วนของขิงนะคะ กระตุ้นรากผม ส่วนดอกอัญชันเราก็รู้อยู่นะ ดอกอัญชันเนี่ยส่วนผสมของดอกอัญชัน ทำให้ผมดกดำนะคะ นะคะ แก้ปัญหาหอกได้อย่างดีนะ ทีนี้ส่วนที่สมุนไพรมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนุกก็จะเอาไปใส่ต้นไม้นะ ปลูกต้นไม้เยอะ นะคะ ก็อย่าทิ้ง เขาก็ปลูก เขาเอาไปใส่ต้นไม้ได้นะ นุกลงทุนไปประมาณเท่าไหร่ได้ ห้าสิบ ห้าสิบบาทได้ เป็นแชมพูขจัดรังแคที่แบบว่า แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของผมนะ เร่งรากผมแล้วก็ป้องกันผมหอกได้อย่างดีเลยนะ แก้ปัญหาผมหลุดร่วงได้อย่างดีเลย บิดเลยค่ะ ตอนบิดจะนานหน่อยนึง ผ้าเราก็ค่อยซักออกเนาะ คั้นเลยค่ะ คั้นเหมือนน้ำมะพร้าวเลยล้างมือให้สะอาดนะก่อนคั้น พอเราคั้นเสร็จเราก็จะบรรจุขวดนะคะ เวลาใช้เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีใช้กันนะ นะคะที่เราต้มไว้ที่กรองให้มันสะอาดแล้วนะคะ กับป้าขาวบางนะคะ ประมาณสองกิโลนะคะสองกิโลนะคะ และอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าคลอสเตอร์นะคะ ซึ่งทำให้ผมไม่พันกัน ซึ่งเราจะใส่นะคะ ในหลังจากที่เรากวน เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ สองร้อยกรัมนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือผงข้นนะคะ วิธีทำไม่ยาก อันนี้จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดใครที่แพ้ เอ็น เจ็ดสิบ หรือสาร เอส แอล เอส อ่ะนะคะ กรณีที่ว่าแพ้นะแพ้แพ้ก็คือพูดง่ายๆแพ้แชมพูปกติอะนะ ซึ่งแพ้แชมพูปกติเนี่ยนุกว่ามันน้อยนะคนที่จะแพ้นะ ซึ่งคราวก่อนเนี่ยนุกสอนทำนะคะแชมพูที่หลุดร่วง ลดการหลุดร่วงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสูตรทำง่าย และก็ไม่มีสารเคมีเจือปนแม้แต่นิดเดียวนะคะ แต่บางคนบอกว่าเอ้ยอยากได้นะคะ อยากได้แบบ เฮ้ยมีอยากมีฟองอะไรอย่างเงี้ยนุกก็เลยทำสูตรนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งสูตรนี้ก็ทำไม่ยากเลยค่ะ ก็ เอ็น เจ็ดสิบ นี่หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะคะ กิโลหนึ่งไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบบาทนะ อันนี้นุกใช้แค่สองร้อยกรัมนะคะ ก็เอามาใช้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถหา เอ็น เจ็ดสิบ มาทำน้ำยาล้างจานนะคะ รวมถึงน้ำยาซักผ้าได้นะ ประหยัดนะ เราก็ใช้เนี่ยไม้ไม้เนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ คนนะคะ ค่อยๆคนนะคะ จะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง แนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆทำช่วงดูละคร <laughs> ช่วงนี้ติดเพลิงพระนางมาก นะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะ คนจน เอ็น เจ็ดสิบ ละลายหมด เวลาเรา packing ก็เราก็ต้องใช้ขวดนะคะ ซึ่งขวดเนี่ยเราจะต้องล้างแล้วก็ลวกก่อนนะคะ เป็นการทำพาสเจอร์ไรซ์นะ พาสเจอร์ไรซ์ให้กับ ขวด เดี๋ยวนุ้จะทำให้ดูนะ นี่นะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ ยังไม่หมดนะ มันอีกเยอะ เดี๋ยวนุ้ก็จะมีสูตรทำง่ายหลายๆสูตรออกมา เพราะที่บ้านนุ้กันนุ้ชอบทำเองนะ เพราะว่านุ้มีความว่ามันประหยัดมาก แล้วก็เรารู้ว่าส่วนผสมมีอะไรมั่งนะ เพราะนุ้จะเน้นแบบธรรมชาติจริงๆอาหาร natural จริงๆ หลายคนขอสูตรทำง่าย โลชั่นนะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวแห้งมาก เนื่องเนื่องพอเราอายุเยอะๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้เลยนะคะ ผิวเราจะแห้งนะ แล้วก็ทำให้เกิดฝ้าง่าย เพราะน้ำมันใต้ผิวเราหมดแล้วนะ คอลลาเจนก็หมดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทำสูตรกันง่ายๆ ไว้ทาตอนกลางคืนนะ ยิ่งเรานอนแอร์เนี่ย บอกเลยว่า โดนแน่ๆ คือผิวมันจะแห้งมาก เดี๋ยวนุ๊กจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราละลายลาโนลินหรือคอสนะคะ ซึ่งตัวนี้จะทำให้ผมไม่พันกันนะคะ ละลายกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วใส่ลงไปในนี้นะคะ ก็ค่อยๆละลายนะ ให้ตัวนี้ละลายก่อนนะ แล้วถึงจะใส่เข้าไปในแชมพูนะคะ ก็ละลายกับน้ำอุ่นเลยนะ น้ำร้อนเลยก็ได้นะ เพื่อให้ตัวนี้มันละลายได้เต็มที่นะคะ เพราะตัวนี้ต้องใส่นะคะ เพราะจะทำให้ผมไม่พันกันนะ บางคนอาจจะใช้ลาโนลินก็ได้ แต่ลาโนลินนุ้ไม่มีไง ลาโนลินมันจะราคาสูงกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะมันทำมาจากรกแกะนะ เออ ไขมันแกะ รกแกะวะ มั่วแล้วนุ ค่อยๆละลายนะคะ ค่อย ค่อยๆละลายเขานะ แล้วเดี๋ยวจะใส่เข้าไปนะ ละลายแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ค่อยๆละลายนะ ใส่ลงไปในแชมพูนะคะ เพราะว่าจะทำให้แชมพูเราเนี่ย ไม่ ผมไม่พันกันนะคะ แล้วก็บำรุงผมนะคะ นะคะ บางคนก็อาจจะปรุงด้วยวิตามิน บี ห้า นะ แต่ของนุกนี่คือเพียวๆเลยนะ หลังจากนี้นะคะ นุกก็จะกรองนะคะ ส่วนของลาโนลินนะ อันนี้ที่เราละลายแล้วนะ กรองนะคะ ให้มันใสที่สุดนะ ส่วนนี้เดี๋ยวเราก็ทิ้งนะ เพราะมันละลายไม่ละเอียดปั๊บนี่มันจะมีปัญหาทันทีนะ นะคะ เสร็จนะคะ ทีนี้เราก็คนค่ะ ให้เข้ากันนะ ตัวนี้ใส่เพื่อไม่ให้ผมมันพันกันเวลาสระนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ผงข้นในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เตรียมบรรจุนะคะ ผงข้นค่อยๆคนไป เราอยากได้ข้นขนาดไหนนะ ผงข้นก็คือเกลือค่ะ ค่อยๆคนนะ บางคนต้องการสูตรใส่ก็ไม่ต้องใส่ลาโนลินตรงนี้ได้นะ แต่นุกต้องการไม่ให้ให้ให้ผมพันกันนะคะ เวลาสระ บางคนก็จะเป็นแชมพูแบบใส่มากอะไรเงี้ย แล้วนุกก็จะไม่ใส่กลิ่นนะคะ ของนุกจะไม่ใส่กลิ่นนะ วัตถุประสงค์ก็คือแบบ นอนโปรเทคมากที่สุดนะคะ คนจน เราอยากได้ข้นขนาดไหน เราก็ใส่ผงข้นขนาดนั้นนะ ผงข้นนี่ไม่ตายตัวนะ อันนี้ยังไม่ข้นนะคะ ก็จะใส่ไปอีก ค่อยๆใส่นะ อันนี้เริ่มข้นแล้วเห็นปะ ข้นแล้วนะจ๊ะที่รัก อยากได้ข้นขนาดไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ อีกนิดนึงนะ โอเค ทีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปแพ็คกันนะ เดี๋ยวนุกขอกวนผงข้นนี้หมดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนุกจะลองไปสระนะคะ แล้วเราจะมาคุยกันว่าสระแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวนะ นั่นไงมันจะข้นแล้วเห็นไหมคะ การทำปฏิกิริยาผมข้นนะคะเขาก็จะข้นขึ้นนะคะ ยาสระผมก็จะข้นขึ้นเยอะเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็เตรียมแพ็ค ลงขวดนะคะ เห็นไหมคะ จริงๆอ่ะเราควรเตรียมทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะ แต่นุกไม่นุกใจร้อนนุกจะใช้เลย <laughs> จะสระผมว่างั้นเถอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะแพ็คนะคะ โดยที่ว่าคนเขาก็จะใช้แบบกลวยอะนะคะ แต่นุกนุกใช้อย่างนี้ เพราะว่ามันง่ายกับนุกเอง และตัวนุกเองเนี่ยนุกไว้ ทำสบู่ไว้แบ่งสบู่อะค่ะ อันนี้นุกซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะ สี่อันยี่สิบ โอเคนะคะ เวลาเราแพ็คนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ทำวิธีอะไรนะ พาสเจอร์ไรซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีพาสเจอร์ไรซ์ก็คือเอาขวดนะคะ ตั้งไว้แล้วก็น้ำร้อนลวกขวด คือการพาสเจอร์ไรซ์ พาสเจอร์ไรซ์นะคะ เสร็จทีนี้เราก็จะใส่ขวดเลยนะคะ และนำไปใช้นะคะ คุณสามารถแจกเพื่อนฝูงได้นะคะ หนึ่งขวดเยอะไหม ได้เป็นสิบสิบกว่าขวดอะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราไปสระแล้วเรามาคุยกันเนาะ ค่ะ หลังจากที่ว่านุกสระนะคะ แล้วก็นุกปล่อยให้มันแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ คือนุกจะเห็นได้อย่างหนึ่งคือผมไม่พันกันนะคะ แล้วก็นะคะ เอ่อ ผมนิ่มไหมก็นิ่มนะ แต่ไม่ถึงกับมาก ต้องใส่ครีมบำรุง conditioner นะคะ ถึงจะนิ่ม แต่นุกไม่ได้ใส่เลยนะคะ แต่ว่าถ้านวดเขาเรียกอะไร ถ้าหมักก่อนเนี่ย แล้วสระตัวนี้เนี่ย ก็คือจบ นุกไม่ได้มาขายนะ ส่วนเพื่อนๆคนใดนะคะ ที่ว่าขอนุกไว้ เดี๋ยวนุกจะส่งไล่ส่งให้อะนะคะ ซึ่งสูตรเนี้ยหลายคนถามนุกมาแบบว่า เอ้ย หาเบกกิ้งโซดาลำบากอะไรเงี้ย ต้องมาใส่สองอันอะไรเงี้ย นุกก็เลยเอามาประยุกต์เป็นสูตรของ เอ็น เจ็ดสิบ ให้นะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใส่น้ำหอมนะ เพราะบางทีเราอาจจะแพ้น้ำหอมก็ได้นะคะ ซึ่งในนี้มันจะมีกลิ่นของมะกรูดอยู่แล้วนะ หอมมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเซตผมตามต้องการได้ ซึ่งนุกจะใช้เซรั่มนะคะ ตัวที่นุกเคยทำไว้อะนะ นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็นวดนะคะ กระตุ้นยอดผมนะคะ นวดนะคะ กระตุ้นนะคะ นวดกระตุ้นนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็จัดนะคะ ส่วนปลายนะคะ ก็ใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ ทำเหมือนง่ายเลยนะเซรั่ม คุ้มอะ ก็ใช้เซรั่มนิดนึงนะคะ ก็ใส่ตรงปลายผมนะ จับจับเขาให้เข้าทรงนะคะ เป็นเซรั่มว่านหางจระเข้ที่เราทำเองกันเนาะ ง่ายโคตรโคตรอ่ะ <laughs> แล้วก็ลดการหลุดร่วงได้ดีนะคะ นะคะ ก็เป็นทรงนุ่งนุ่งนุ่ง ก็มีผมมีความรู้สึกว่าหนึ่งนะคะ ผมไม่รีบ ไม่รีบนะคะ ไม่รีบติดหนังศีรษะนะคะ จากแชมพูสูตรนี้นะ หรือว่ามันดีจากนี่นุกก็ไม่รู้นะ มันไม่รีบแล้วก็ผมนะคะ ส่วนโคนนุกเนี่ยนุกไม่ได้ไดนะ มันก็ตรงดีนะนะคะ ก็โอเคเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็อยากให้เพื่อนๆ ชอบดูผมตัวเอง มันยังไม่เข้าทรงด้านนี้แต่คงไม่เป็นไรหรอกนะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำสูตรนี้ดูนะคะ เป็นสูตรที่ทำไม่ยากเลยนะคะ ซึ่ง เอ็น เจ็ดสิบ พวกนี้แล้วก็สารลาโนลินเนี่ย หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ซึ่งเราอาจจะ search จาก Google ก็ได้นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ นุกซื้อมาในกิโลละประมาณ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ส่วนลาโนลินจำไม่ได้นุกซื้อมา ห้าร้อย กรัมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะแชร์สูตรนะคะ ยาสระผมนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะต่อยอดเป็นรายได้เสริมได้นะคะ ก็กดแชร์ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ